เครื่องบินขับไล่และฝึกบิน Aero L-39 Albatros ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกในด้านการเป็นครูฝึกและเครื่องบินโจมตีเบา ผลิตโดยบริษัท Aero Vodochody ของเชโกสโลวาเกียในยุคสงครามเย็น เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศพันธมิตรในกลุ่มวอร์ซอแพ็กที่ต้องการเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพใช้งานง่ายราคาไม่สูงเกินไปและสามารถประยุกต์ใช้ในภารกิจรบเบื้องต้นได้อีกด้วย L-39 จึงกลายเป็นเครื่องบินที่ถูกใช้แพร่หลายไปทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทยด้วย จุดเด่นสำคัญของ L-39 Albatros คือการเป็นเครื่องบิน2ที่นั่งที่ออกแบบให้ใช้ฝึกนักบินเข้าสู่เครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงกว่า ด้วยห้องนักบินที่กว้างขวางทัศนวิสัยดีและการควบคุมที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นทำให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้การบินในสภาพความเร็วสูงได้โดยไม่ซับซ้อนเกินไป เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Iveco AI-25 เทราลิตรที่ติดตั้งกับ L-39 ให้แรงขับเพียงพอสำหรับการทำความเร็วสูงสุดใกล้ระดับเสียง และยังมีความน่าเชื่อถือสูงรวมทั้งค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงต่ำกว่ามาตรฐานเครื่องบินรบหลายรุ่น นี่คือเหตุผลที่ทำให้ L-39 ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศกว่า 40 ประเทศทั่วโลก ในมุมมองด้านการรบ L-39 แม้จะถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินฝึกเป็นหลัก แต่ก็สามารถติดตั้งอาวุธเบาได้ เช่นปืนกลแท่นยิงจรวดอากาศสู่พื้นระเบิดอเนกประสงค์และแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีบางประเภท ทำให้ L-39 สามารถถูกนำไปใช้ในภารกิจโจมตีทางอากาศเบื้องต้น การสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดหรือภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธได้ ประเทศเล็กๆหลายประเทศจึงเลือกใช้ L-39 เป็นกำลังหลักแทนที่จะซื้อเครื่องบินขับไล่ราคาแพง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงรุ่นพิเศษสำหรับการแสดงผาดโผนทางอากาศและการบินเพื่อการฝึกสอนพลเรือนอีกด้วย สำหรับประเทศไทย L-39 Albatros เข้ามาเสริมกำลังในช่วงที่กองทัพอากาศต้องการเครื่องบินฝึกไอพ่นที่สามารถเชื่อมโยงนักบินจากเครื่องบินฝึกขั้นพื้นฐานไปสู่เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง เช่น F-16 หรือ Gripen ได้อย่างมีประสิทธิภาพ L-39 จึงทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมสำคัญ และยังถูกนำมาใช้ในการฝึกยุทธวิธีรบทางอากาศ รวมถึงบางครั้งก็ถูกใช้งานในบทบาทโจมตีเบาในสถานการณ์ที่ไม่ซับซ้อนเกินไป แม้ว่าในแง่ของสมรรถนะการรบ L-39 จะไม่สามารถเทียบเท่าเครื่องบินรบแท้ๆได้แต่สำหรับการฝึกและภารกิจรองถือว่ามีประสิทธิภาพและคุ้มค่าอย่างยิ่ง สิ่งที่ทำให้ L-39 น่าสนใจอีกอย่างคือบทบาทด้านวัฒนธรรมและสังคม เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้โดยกองบินแสดงผาดโผนชื่อดังหลายทีม เช่น Baltic Beast จากลัตเวียที่ใช้ L-39 ในการแสดงการบินระดับนานาชาติทำให้ภาพลักษณ์ของ L-39 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินฝึกทหารเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการบินพลเรือนและความบันเทิงทางอากาศ นอกจากนี้ยังมีการนำ L-39 ที่ปลดประจำการแล้วไปขายให้กับนักสะสมหรือผู้ที่ชื่นชอบการบินส่วนตัวในหลายประเทศอีกด้วย เมื่อมองในมิติของประเทศไทย L-39 มีบทบาทในการสร้างนักบินรบของกองทัพไทยหลายรุ่นที่ปัจจุบันกลายเป็นกำลังหลักในการขับเครื่องบินรบสมัยใหม่ ถือได้ว่าเป็นครูที่ปลูกฝังทักษะและความมั่นใจให้กับนักบินไทยที่ต้องรับหน้าที่ปกป้องน่านฟ้า การมีเครื่องบินฝึกที่สามารถปรับบทบาทมาเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ยังช่วยให้กองทัพอากาศมีความยืดหยุ่นและมีตัวเลือกในการปฏิบัติภารกิจมากขึ้น แม้ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยจะเริ่มหันไปใช้เครื่องบินฝึกแบบใหม่ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่า แต่ L-39 ก็ยังคงถูกใช้งานในบางหน่วยและยังคงมีความสำคัญต่อการฝึกยุคเปลี่ยนผ่าน การปลดประจำการของ L-39 ในอนาคตอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บทบาทและความทรงจำที่เครื่องบินรุ่นนี้สร้างเอาไว้จะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การบินของไทย โดยสรุป L-39 Albatros เป็นเครื่องบินที่ผสมผสานความเรียบง่าย ความทนทานและความคุ้มค่าเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แม้ไม่ได้เป็นเครื่องบินรบระดับแถวหน้า แต่ก็มีคุณค่ามหาศาลในฐานะครูฝึกและผู้ช่วยในสนามรบ ความสำเร็จของเครื่องบินรุ่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าการออกแบบที่เน้นประโยชน์ใช้สอยและความคุ้มค่าสามารถสร้างตำนานที่ยืนยาวได้ L-39 ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างนักบินนับพันคนทั่วโลก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การที่เครื่องบินหนึ่งรุ่นสามารถรับใช้ทั้งในยามสงบและยามสงครามได้อย่างแท้จริง